บอกเอลไปเอาไปเอาไปเอาไป
นั่นแหละครับลุงลุงอยู่ยุคไหนครับ
ผม
เขาเปลี่ยนเป็น home นานนานแล้วครับเขาเปลี่ยนเป็น
กันล่างไม่ระบาย
home ตั้งนานแล้วครับ
ผม
ลุงอยู่ยุคไหนครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
กันล่าง
อ่าวันนี้ก็มาพบกับติ๊กเช่นเคยนะคะ
เรียบปะ หน่อย
ช่องเซียนติ๊กสามชัยนะคะ
อ๋อลุงครับเขาว่าลุงเสียอายุประมาณสามสิบล้านนะครับ
ก็ อ่า วันนี้ก็จะมาจุดแนวทางนะคะ จุดแนวทางอ่า
อ๋อ
รัฐบาลไทยนะคะ ตามที่สัญญาไว้เลยนะคะว่าจะจุด
เมื่อวันพฤหัสลุงไปซัดดาวเขาเลย
ให้นะคะอ่าถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอ่าแนวทางก็คือแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดแล้วก็อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ช่องนี้ก็ต้อง
และก็
ช่องนี้ใช่ไหมก็ต้องระบายสีช่วย
อ่า ครับ แล้วก็อ่าอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ มีเสียงทีวี เสียงเด็ก เสียงอ่าที่ลูกติ๊กเล่นโทรศัพท์ ถ้ายังไงก็อ่าต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอ่าเดี๋ยวติ๊กจะ มาจุดนะคะ มาจุดรัฐบาลไทยกันนะคะ อ่ะ
มาช่วยหน่อยแป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดก็ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก ขอให้ธูปนี้ออกมาที่รัฐบาลไทยนะคะ ขอไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นสามตัวบนหรือว่าสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ ขอให้แฟนคลับทุกท่านได้โชคได้ลาภจาก ธูปธูปนี้นะคะ ขอให้เข้าขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ ได้ กันทุกคนนะคะ
ให้กดตรงไหนอ่ะ
มันมีมันมีที่กดอยู่ อาระบายสี
แบบ
ติ๊กก็จะคุยไปด้วยแล้วก็ติ๊กก็จะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงลูก น้องกระดิ่ง
แม่หามาจากที่ไหนอ่ะ
อ๋อแม่ก็สั่งมาสิลูก โอ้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 เดี๋ยวมันไปชนมันเป็นไฟมามาลูกมาไม่เล่นไม่เล่น มาทำงานของตัวเองให้มันเสร็จก่อน หนูเข้าใจไหมนี่ มันไม่ใช่เรื่องที่จะไปเล่นนะลูกนี่ มันเป็นของเอาไว้ทำงาน เข้าใจไหมคะ มาระบายสีให้มันเสร็จก่อน
แม่มันเท่าไหร่
อะไร
มันเท่าไหร่
อันไหน อันนี้หนึ่งร้อยบาท
แพงจัง
ก็แพงสิลูก หนึ่งร้อยบาท
แต่แม่บอกว่ามีเงินแค่สิบบาท
อ้าวก็ขอตังค์พ่อสิ ถ้ายังไงก็ฝากอ่าแบรนด์ลนิดาด้วยนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของติ๊กเองเด้อ เอามาระบายสีนะคะ ระบายสีให้มันเสร็จ ค่อยไปเล่นอย่างอื่น ค่อยดูโทรศัพท์ วันนี้ยังไม่ได้กิน ซี โอ ใช่ไหม ซี โอ อยู่ข้างนอกใช่ไหม เออ ต้องเปิดประตูอีกแล้ว เนี่ย เห็นไหม ที่นอนมัน ที่นอนมัน มันย่นเข้ามาเนี่ย
หนึ่งหนึ่งเค
มันก็ทำงานลำบากเนี่ย ยืนขึ้นก่อน
โดยที่มันอยู่ตรงพื้นส่วนกูอยู่บนฟ้า
ลุกขึ้นก่อน เออ นั่นแหละ มา ทำงานลำบาก ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะคะ อ่า ของลาวพัฒนาได้ผ่านไปแล้วนะ อันนี้ติ๊กสัญญาว่าติ๊กจะจุด ติ๊กดูว่ามันเป็นศูนย์
บอล บอล
ศูนย์
ถอดหูฟังออกข้างนึงก็ดีนะ
อืม ที่ติ๊กมองนี้มันเป็นเลขศูนย์ อ่า กรรไกรค่ะ กรรไกร ติ๊กมองมันเป็นเหมือนกับ ศูนย์สาม ศูนย์สาม อะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ ติ๊กมองผ่าน ผ่าน ผ่าน ติ๊กมองผ่าน อ่า รูปปู่พญานาค ติ๊กมองผ่านรูปปู่พญานาค มันเป็นศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์ หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ถ้า ถ้าจะดูไม่ผิดนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ แนวทางก็คือแนวทางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเข้ามีหลุดนะคะ ใครที่ อ่า หน้าท้องหนา ใครที่หน้าท้องหนานะคะ ใครที่ต้นแขนต้นขาไม่กระชับ ใส่กางเกงไม่ ใส่กางเกง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่กางเกงไม่ อืม ไม่ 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 ใส่กางเกงแล้วไม่ มันป่องหน้าป่องหลังอ่ะ เหมือนรถขน เหมือนรถขนแกบอ่ะ <laughs> นะคะ อ่า ก็ลองพิจารณา อ่า ลนิดาด้วยนะคะ เอ่อ ของติ๊กก็ทานไปมันก็ อ่า ตรงแก้ม ตรงพุงมันก็ลดลงนะคะ
วานิดาคืออะไร
ลนิดาคือนะ อ่า วิตามินลดน้ำหนักลูก วิตามินลดน้ำหนัก ตัวเนี้ยไม่ปวดหัวไม่ใจสั่นนะลูก อืม ตัวเนี้ยไม่ปวดหัวไม่ใจสั่น แล้วก็นอนหลับสบายนะคะ รณิดานะคะ
นอนหลับเร็วด้วย
เออ นอนหลับเร็วด้วยนะคะ
ไม่เคยได้เล่น
ตื่นเช้า ตื่นเช้าขึ้นมาสดชื่นนะคะ สดชื่นแล้วก็ ขับถ่ายสะดวกด้วยนะคะ เวลาตื่นเช้าขึ้นมา น้องจะปลุก น้องจะปลุกด้วยอาการปวดท้องเข้าห้องน้ำนะคะ ขับถ่ายได้สะดวกนะคะ
อืม
ว่าแล้ว
อาหารที่ อ่า คนที่ทานรานิดาอาหารที่ อ่า มันเขาเรียกว่าอะไร อาการข้างเคียงของเวลากินอาหารเนี่ย เขาจะกินพวก อ่า อาหารที่มีผักเยอะๆ หืม
บ้า
พี่น้องมันดูเป็นหกไม่ได้ มัน มันดูเหมือนหก มันดูเหมือนแปด มันดูเหมือนศูนย์ เอาละ เอาละ
ว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นสอง
เป็นสองอะไร
ก็นึกว่าเป็นสองเจ็ด
สอง สองเจ็ดเหรอลูก
สองเจ็ดศูนย์ไม่ใช่
สอง
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสี่ เอาแล้ว
ไม่ใช่สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่ เอาแล้ว เอาระบายให้มันเสร็จลูก
อ้าวมันจะระบายตรงนั้นเอ
เอาเหรอ
ง
แม่ระบายแม่ชอบสีเขียวเนาะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ อืม
เอามันจะกดให้
โอ้ย ทำไมตาหนูแดงจังเลย พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมลูก ถ้าหนูหนูจะเป็นตาแบบนี้
ไม่นะ
แต่ไม่มีเพื่อนนะอยู่บ้าน
ไม่เป็นไรก็มีแม่นี่แหละ
ก็มีแม่เป็นเพื่อนนี่เหรอ
ใช่ก็มาเล่นกับหนูได้
อ้าวหมูอุดอุดกระบัว เพิ่มพูนระบายเป็ดก่อน
หนูจะระบายหนูจะระบายระบาย
ชัตดาวน์แล้วไม่ใช่เหรอ
ฉลาม
อืม อ่า
เออ
ตาลูกชายเนี่ยมันแดงมากนะคะ ช่วงนี้อยู่หน้าบ้านมีแต่ฝุ่นเต็มเลย เพราะว่าเขามาทำ เขามาทำถนนสี่เลนแล้วเด้อ บ้านอำเภอสามชัยนะคะ อำเภอสามชัยที่ติ๊กอยู่ มันจะเป็น
อำเภอสามชัยอุดมวิทย์
อ่า มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีทางสามเล ไอ้สี่เลนแล้วเด้อ แต่ฝุ่นเยอะ ลูกชายแพ้ฝุ่นตา ตาลูกชายน่ะ เออ เพิ่มพูนมันมีสามหรือมันมีศูนย์อ่ะ มันเป็นหกศูนย์หรือเปล่า โอ้ ตายแล้ว
มันเป็นสอง
มันเป็นสองเหรอลูก ใช่ไหม
หนูเห็นมัน
อาชักสีแดง สีส้มเหรอ
มันเป็นเป็นแบบนี้แล้วมันก็แล้วหนูเห็นว่า
เอาเขียน เขียนให้แม่ดูสิ
มันมันเป็นแบบนี้
อ๋อมันต้องเวอร์
มันเป็นมันเป็นแบบไหน เขียนให้แม่ดูสิ
นั่นมันเวอร์จิโน่
อืมมันเป็นเลขสองแบบนี้เหรอ
แล้วมันมันเป็น
ไม่มันต้องเป็นเวอร์จิโน่
อืม ถ้ายังไง อ้าวหกศูนย์จริงๆ มันเป็นเลขหกหรือเลขแปดเอา นี่ล่ะอ่ะนี่ล่ะ
หกหกเลยหก
หก เออหกเลย โอ้หกปังๆเหรอ
หกเลย
เอาระบายสีระบายสีให้มันเสร็จ
แม่หกเลย
ใช่
ถ้าถ้ามันมาอีกนุกกดเลย
ใช่
ไม่ใช่หรอมันเป็น มันเป็นมันเป็น มันเป็นมันเป็น มันเป็นซอมบี้
สลามเป็นซอมบี้เหรอ
ฉลามมันเป็นซอมบี้ก็มี ฉลามซอมบี้น่ะ
อืม
มันคือทำตัวแบบนี้นี่
เหรอ
มันน่าจะออกเป็นเลขแปด
ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์นะ
มันน่าจะออกเป็นเลขแปดนะ
แปดอะไรลูก
ก็แปดไง
อ่ะ ชักอะไรสีเขียว
เอามันเป็นมันคือฮาโลวีน
อ๋อ ฮาโลวีนเหรอ โอเค
ฮาโลวีน
โอเค โอเคอ่ะ
ไม่ระบายหมาเดี๋ยวหนู
อ่ะก็
แม่
เพิ่มพูนก็เพิ่มพูนก็อย่าเพิ่มพูนก็อย่ามา ไอไอ้นั่นแม่สิแม่ก็แม่ก็ระบายมา
หนูก็จะระบาย
หนูก็ขยับไปอยู่ฝั่งโน้นสิ เออ มันถึงจะไม่
เราก็จะระบายปู
หนูระบายปูปูสีอะไร
หนูอยากให้มันเป็น
แม่ระบายวัวได้ไหม
ไม่ระบายมัวเลย หนูจะระบาย ปูให้เพราะว่ามันสุกแล้วไงมัน
อืม
มันมันมัน
นาน
มันได้ถูกทอดแล้ว
อ๋อ ปูมันถูกทอดแล้วเหรอ
ใช่มันถูกทอดมันก็เลยเป็นสีส้ม
ปูถูกทอดแล้วมันเป็นสีส้ม อ๋อมิน่าล่ะ แกร็บ
สงสารปูจริงเลย
หนูก็ใช้มือข้างหนึ่งทับตรงนี้ไว้ เออ นั่นแหละ มันถึงจะไม่กระดุกกระดิก ว้าว ไทย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ วัวมันสีอะไรอ่ะ วัวมันสีขาวไม่ใช่เหรอ
ว่า ว่ามันเป็นสี
สีขาวแล้วก็ตัวจุดมันก็ดำเหรอ
ใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ เท้ามันก็สีดำเหรอลูก
ใช่
อ่ะเพิ่มพูนระบายเลย
งัวไทยก็มีนะ งัวไทยหนูยัง
วัวไทย อ๋อ วัวไทยก็จะเป็นสีนี้เหรอลูก
ใช่
มา มา มาลุ้นกัน หกศูนย์อะไรแปดศูนย์อะไร
ใครอยากกินยานี้ ลดลดพุงได้นะกินได้
เออนะลลิดาน่ะใครอยากจะลดพุงอ่ะกินได้กินลดแล้วจะปังเพิ่มบุญว่าน่ะเออ
รวยด้วย
เออ
รวยด้วยนะ
เออรวยรวยอ่ะรวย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 ใครกินลลิดารวยรวยปังปังเลย
ปังปังด้วยให้ซื้อ ซื้อ ที ที อาร์ ได้
เอออ่ะอ่ะ
ว่ามาทำการบ้าน
ทำการบ้านต่อ
เนี่ยนี่นี่มันต้องเป็นแบบนี้
อืมเรามาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะคะ
ใครได้อันนั้น ต้องกินให้หมด
อืม
คิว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 ปูที่ยังไม่ถูกว่ามันก็เป็นสีเขียวเพราะว่ามันเป็นซอมบี้
อืม
ใครอยากลดความอ้วนต้องกินยาต้องกินยานี้เลย
เออ
กิน
มาทำการบ้านตัวเองให้มันเสร็จก่อนลูก
กินยา กินยาที่มันลดลงหุ่น
ทำการบ้านตัวเองให้มันเสร็จก่อนค่อยมาคุยกับแม่โอเคไหมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะเออ
เคยไปเที่ยวหรือเปล่าเคยไปเที่ยวเคยไปเที่ยววัดหรือเปล่า
อ่าเมื่อวาน
ใครสนใจอยากไปก็ไปเลยนะสนุกมากๆเลย
อืม อืมไปเที่ยววัดแล้วสนุกมากๆเลย
แต่ว่าก็เหนื่อยอยู่นิดนึงนะ
แต่ก็เหมื่อยอยู่นิดนึง
ทางมันขึ้นเยอะมากแต่ว่าให้มีรถบัสที่ขึ้นด้วย
อ่า
แต่ว่าเขาให้ไม่ให้ไป
เพราะว่าทางมันเป็นยังไงคะ
ทางมันทางมันมันทางมันเล็กมากมันต้องเลี้ยวแรงมันก็เลยเจ้ามันก็เลยล้มมันก็จะล้ม
อืมมันก็จะล้มใช่ไหม
ล้มแล้วเราก็ตาย
อืมอืมอืม
ต้องใช้กระบะแต่งซิ่งเท่านั้น
ต้องใช้กระบะแต่งซิ่งเท่านั้นโอ้ย มันจะเป็นเลขสี่นะเนี่ย
เลขสี่ มันออกเลขสี่นะคุณผู้ชม
อืม มันจะเป็นเลขสี่เนี่ย
เรามาลองลุ้นกัน
เรามาลุ้นกัน
ว่า
ทูบ
ว่ามันจะเป็นหนึ่งหรือเปล่า
ว่าเออ มันจะเป็นหนึ่งหรือเปล่า
มันก็มันก็หกมันก็เลี้ยวด้วยนะ
เออหกมันมันก็เลี้ยวด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
หนึ่งเหรอ
ไม่ใช่หก หนึ่งมันก็เลี้ยวด้วย
เออ นะ
ไอ้เหี้ยไอ้มุกถ่ายแค่พามาได้มุกไหนวะอย่าให้กูรู้นะเว้ย
หนึ่งมันเป็นแบบไหน
เอาเลขหนึ่งมันเป็นแบบไหนลูก
ก็ไม่รู้
ก็นี่ไงเลขหนึ่ง
นี่มันเป็นแบบนี้มันหักโค้งแบบนี้
ใช่ไหม อืม มันหักโค้งแบบนี้
ไม่ดาด้าโอเวอร์เฮเว่นเยสนะเว้ย
โอ้ย
น้องบอลดาด้าโอเวอร์เฮเว่น
ดูดูตัวเลขไปแล้วก็ สุดงงมากเลย มันจะเป็นสี่หรือมันจะเป็นอะไรอ่ะ รัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวจิ๊กจะสรุปให้เลย มันเป็นเลขสี่
เลขสี่เหรอ
ใช
เลข่สี่ตัวของจริงเหรอ
มันเป็นเลขสี่ไหม
น่าจะเป็นเลขสี่นะ
อืม
ตีเขตสู้ๆ อะไร อืมลืมละ ใช่
ปูสีทองก็มีนะ
มี มีเหมือนกันแหละลูก มันเป็นระหว่างเลขสี่กับเลขหนึ่งอ่ะพี่น้อง เนี่ย
เสร็จแล้ว
อะไรเสร็จ
หมามันเคยเป็นสีนี้มาก่อน
อืม มันก็จะเป็นหกศูนย์ สี่ หก
มันน่าจะเป็นเลขหนึ่งนะ
ศูนย์ หนึ่งใช่ไหมลูก
ใช่
แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์
เอาจริงแม่งถามก็ได้นะมันมันมีเข็มทิศอยู่
หก ศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่ง
เออแต่แต่มีอย่างเดียวมันก็มีผลบินได้
อืม เนี่ยนะคะ
ไก่มันเป็นสี สีเขียวด้วยนะ
รัฐบาลไทย
ไก่ทองก็มีนะแม่
ไก่ทองก็มี
เอา
รัฐบาลไทยนะคะที่ติ๊กเห็นนะ
ก็มีผลบินได้
ติ๊ก ติ๊กตีให้เด้อ
เสียงเดียวมันก็มีผล
ติ๊กตีให้เด้อ นี่คือรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทย ขอให้เข้า ขอให้โดน ขอให้ปัง นะคะ
ใครอยากร่ำรวยก็รวยเลยเด้อ
อืม ใครอยากร่ำรวยก็เข้ามาดูนะคะ ใครอยากร่ำรวยน้องเพิ่มพูนว่า นะคะ
ใครอยากสู้ก็สู้เลยนะ
ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
มันจะดีเขียว
ใครอยากแข็ง
ดาวแปลง
แนวทางก็
แรงก็แข็งแรง
ร่างเห็น มา ทำเป็นคนจิโน่อะไร
เออ
ก็ต้องสู
ยังไงก็ฝาก้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็มันเป็นเพียงแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ
ฮะ ยังยังยัง เอแต้มประมาณ
ถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากช่อง
เจ็ดร้อยมั้งอยู่นะ
ติ๊ก เซียนติ๊กสามชัยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ
สามไซอุดมวิทย์
บอกแล้ว มันจะ
อ่า สามไซอุดมวิทย์โอ้ยเนาะ
ตัว แต่แปลงร่าง
ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับไลฟ์สดนี้นะคะ
มันไม่ใช่ดาวเรา
คงมีเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาครับเก๋ได้ไหมครับสองดี
มันออกเลขสี่
อืม มันออกเลขสี่